ดอพี่น้องถามมาว่า สามีภรรยาได้กลืนกินน้ำกามนี้จะบาปหรือไม่อย่างไร
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
ดอเลกาประเด็นถัดมา เออนี่เป็นประเด็นที่พี่น้องถามมานี้เจตนารมณ์พี่น้องนี้ไม่รู้ว่ามีเจตนารมณ์แบบไหนอย่างไรพี่น้องนะ อืม แต่ผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นปัญหาที่พี่น้องถามนี่แบบทะเลนทะเลนไม้เนาะทะลึงไม้ อ่าเป็นปัญหาที่ควรแก่การนำมาตอบหรือไม่ อืม ก็เรามองในแง่ดีไว้ก่อนเลยพี่น้องนะอ่าก็เรียกว่ามองอ่า สังโกบะฮินะต่อบรรดานะพี่น้องมุสลิมินไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าหากว่าต่อไปนี่ นะมันก็เป็นความรู้ อ่าเป็นความรู้ ประเภทหนึ่งเหมือนกัน เนาะแต่เมื่อพี่น้องถามมาแล้วนี่ก็หาจำเป็นเนาะที่จะต้องชี้แจงต้องบอก เนาะพี่น้องถามมาว่า สามีภรรยาได้กลืนกินน้ำกามนี้จะบาปหรือไม่อย่างไร นะตัวดีรีน้ำอสุจิน้ำกามนี้พี่น้องนะถามว่าการกินการดื่มเข้าไปนี่ บาปหรือไม่อย่างไร เนาะ ดังนั้นคำตอบของประเด็นนี้ก็คือถือว่าฮารัมถือว่าบาป อ่านี่ถือว่าฮารัมถือว่าบาป เพราะน้ำอสุจินี่ ถึงแม้ว่าตัวของมันสะอาดสักที่ก็ตาม น้ำอสุจินี่เอินจากหมูเอินจากม้านี่พี่น้องน้ำอสุจิโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พี่น้องถามคือของมนุษย์เนี่ย ถือว่าสะอาด นะ หมายความว่าน้ำอสุจิทุกเสื้อผ้าพี่น้อง ไม่ว่าหยิบจะต้องล้างเลยเพราะมันสะอาด อ่าเนี่ย มันสะอาดใส่ ละหมาดต่างๆก็ถือว่าซอละหมาดใช้ได้ไม่นายิสแต่อย่างใด แต่ถึงแม้ว่าสะอาดนี่ก็ฮารัมดื่มฮารัมกิน นะเป็นสิ่งที่สะอาดพี่น้อง นะในทางด้านที่ว่าไม่ใช่เป็นนายิสนะโทกเสือโทกปลานี่ใส่ละหมาดได้ แต่เรื่องกินในเรื่องดื่มอันนี้ถือว่าไม่อนุญาตถือว่าฮารัมเนาะตามทัศนะที่ซอฮีห์ในมัซฮับชาฟีอียะห์ที่เรายึดถือนี่ โดเหมือนดังระบุกล่าวในหนังสือมัจญะมอชะรอมุฮัซซับเล่มที่สองหน้าที่ห้าร้อยห้าสิบหก อ๋อบอกว่า ฮัลยะฮิลลุอัคลุลมานียิตตอฮิรีขอถามว่าอนุญาตฮาลาลหรือไม่ให้กินดื่มน้ำอสุจิที่สะอาดนี้ มุสนิฟตอบว่าฟีฮีวัจญะฮานีในปัญหาดังกล่าวมีอยู่สองวัจญะอัศฮาบชาฟีอียะห์ในบรรดาอุลามะในสังกัดมัซฮับชาฟีอียะห์นี่ นะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกัน อัสซอฮีฮุลมัชฮูรูเตทัศนะติซอฮีห์พี่น้องไม่ใช่ดออิฟ ทัศนะติซอฮีห์ที่มัชฮูรยึดถือว่าอันนะฮูลายะฮิลลุ อ่าแท้ที่จริงแล้วอสุจิดังกล่าวนี้ไม่ฮาลาลให้กินให้ดื่ม เหตุผลลิอันนะฮูมุสตัคบาซุน นะเขาเรียกว่าเป็นของคือยี่ ของเจิมมาพี่น้องนะสิ่งสกปรกสักโครก ที่ฮารามกินนี่พี่น้องฮารามดื่มนี่ไม่ใช่นายิสนั่น นะของนายิสเราไปกินไปดื่มอันนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะว่าฮารามกินดื่มไม่ได้ เลือดนายิสนะเราอีกินอีดื่มไม่ได้เนาะ นะเห็นว่าไก่เราเอ๊ะเราเละเองนะหัวเราพี่น้องนะเราเละเองเอาเลือดมาทำซุปทำลาบปนี่กินอันนี้ถือว่าฮารามกินอยู่แล้วพี่น้อง อ่าเพราะมันนายิส แต่เหตุผลที่ฮารามดื่มฮารามกินนี่ลิอันนะฮูมุสตักบาซุนเพราะอสุจินี่เขาจัดอยู่ในของ มุสตักบัส ก็เรียกของเจิมมาสิ่งสกปรก อ่าเหมือนกับน้ำลายหานี่สิ่งเจิมมาน้ำมูกอ่าสิ่งเจิมมาสกปรกนะสะลืดนะที่ลำคอ ขากออกมาทุยออกมาสะเลดต่างๆสิ่งเหล่านี้ไม่ใจนายิสพี่น้องอ่าแต่ก็เรียกว่าเป็นสิ่งสกปรก นะ อ่าเหมือนที่ว่า เคยบอกแล้วว่าบุคคลที่อยู่ในมัสยิด นะเวลาจามนี้พี่น้องสมควรอย่างยิ่งนะนะเราจะต้องมีอะไรมาปกปิด เพราะถ้าหากว่าเราเจตนาที่จะสั่งน้ำมูกลงไปบนพื้นมัสยิด เจตนาที่จะทุ่มทุ่มน้ำลายพี่น้องลงไปในในในบริเวณอ่าพื้นที่ในมัสยิด นี่ถือว่าฮาราม นะ เสลาพี่น้องเพราะว่ามันเป็นสิ่งเจิมมานะของสกปรกนะของสักโครก นะ อันนึงเอาของนายิสเช่นหมดตายแมงตายตบยุงตายเลยก็ไปโยนในพื้นมัสยิดอันนี้มันก็ฮารามอยู่แล้ว นะเพราะว่า ซากนะมันก็นายิสเนาะ แต่นี่สิ่งที่สะอาดนะนะสิ่งที่สะอาด แต่สะอาดก็จริงไม่อนุญาตให้ดื่มกินเข้าไปนะเพราะเป็นของ คอบาอิส เหมือนดังเทกอลัลลอฮุตะอาลาวะยุฮัรริมุอะลัยฮิมุลคอบาอิสนะอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าพระองค์ทรงฮารามห้ามบนพวกเขาละนั้นกับบรรดาของคอบาอิส นี่ นะของคอบาอิสของที่คือยี่ของที่เจือมาของที่น่าเกลียดขยะแขยงนี่พี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮาราม นะในซูเราะตุนอารอฟอายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อ่าเนี่ยจากอายัดนี้เลยพี่น้องนะที่อุลามะในมัซฮับชาฟีอียะห์เรายึดถือว่า อะไร อ่าโรคมังอ่าเลนมังอ่าภาพน้ำเตาเอ้ย ของที่คอบาอิสคอบาอิสที่เนื้อมันคือยี่นะ อ่าไม่อนุญาตให้รับประทานให้กิน นะวัสซานีทัศนะที่สองเป็นทัศนะที่ดอเอฟบอกว่ายายูซู นะฮารุสให้ดื่มได้ ว่าฮุวะกอลุเชคอบีเซดอันมารูซี นะคำพูดของเชคอบีเซดอันมารูซี ลิอันนะฮูตอฮิรุนลาดอรอรอฟีฮี อ่านี่คือเหตุผลว่า อสุจิเป็นสิ่งที่สะอาดเนาะแล้วก็ ไม่ให้โทษมุดรัตแต่อย่างใดพี่น้อง อืม เนาะแต่เป็นทัศนะที่สองนี่เป็นทัศนะที่ดอเอฟเลยพี่น้องนะเราไม่ได้ยึดถือตรงนั้นนะยึดถือตามทัศนะที่โซเฮเนาะที่มัชฮูร เอาสรุปในเรื่องน้ำอสุจิสะอาดหรือไม่ถ้าเรามองกันตั้งเสมัซฮับนี้พี่น้องหนึ่ง มัซฮับชาฟีอีและมัซฮับฮัมบาลี ยึดถือว่าสะอาด อ่านี่สองมัซฮับนี้ นะส่วนมัซฮับมาลิกีและมัซฮับฮานาฟีพี่น้องอ่ายึดถือว่านาจิส อ่าหมายความว่า มัซฮับมาลิกียึดถือว่านาจิส มัซฮับฮานาฟีนะยึดถือว่านาจิส และมัซฮับชาฟีอีกับฮัมบาลี อันนี้ยึดถือว่าสะอาด แต่ของมาลิกีบอกพันนี้แล้วนายิสก็จริงวาญิบต้องล้างออกนะทางในขณะที่อสุจิเปียกและกะแห้ง นี่ต้องล้างออกทั้งสองกรณี นะเพราะนายิส แต่ของฮานาฟีพี่น้องบอกว่าวาญิบต้องล้างออกนี่ในขณะที่เปียกดอกถ้าหากว่าแห้งแล้วติดผ้าติดเสื้อไม่วาญิบต้องล้างออกนะเราคูดคูดขีดขีดออกก็ถือว่าขยี้ก็ถือว่าใช้ได้ อ่า ดังนั้นเมื่อในเสมัซฮับนี้ขีลับกันพันนี้พี่นะ ชาฟีอีฮัมบาลีบอกว่าสะอาด มาลิกีฮานาฟีบอกว่านาจิส เพราะฉะนั้นออกจากการขีลับเป็นเรื่องที่สวยงามนะนะเลยฮุกมของมัซฮับชาฟียะของเรา บอกว่า สุนัตเลยนะให้ล้างออก นะรู้เลยว่ามันไม่ นาจิสพี่น้องติดเสื้อติดผ้าแต่ว่าสุนัตให้เราล้างออก นะเพราะต้องการที่จะออกจากการขีลับเนาะ อ่าพี่น้องไปเล่ได้ในหนังสืออิยานะตุตตอลิบีนนอเล่มที่หนึ่งหน้าที่แปดสิบห้า นะ แต่ข้อสังเกตตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงว่า น้ำมานีนี่สะอาด ไม่นายิส แต่น้ำมาซีพี่น้องอีกชนิดหนึ่งเลย น้ำมาซีก็คือน้ำที่มีอารมณ์ทางเพศที่ออกมาใสๆก่อนที่จะออกน้ำอสุจินี่ ไอ้น้ำมาซีนี่ถือว่านายิส อ่านี่ถือว่านายิสนะ เนาะ แต่ถ้าหากว่าติดเสื้อติดผ้าพี่น้อง อ่านี่ ไอ้น้ำมาซีนี่ติดเสื้อติดผ้านี่ เราใช้ละหมาดไม่ได้ นะต้องล้างออก เพราะว่ามัน นายิส แต่ส่วนอสุจิที่ออกมาหลังจากน้ำมาซีนี้ไอ้นี้สะอาดเนาะติดเสื้อติดผ้านี้ก็คือ ใช้ละหมาดได้ ก็เลยพอพูดถึงตรงนี้มีประเด็นพี่น้องบางส่วนเคยถามเลยก็เคยสงสัยว่า ต่อ อาสามีต้องการจะรวมรับนอนกับภรรยาเนี่ย แน่นอนพี่น้องนะเมื่อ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 เหตุการณ์มันเกิดอยู่พันนั้นนี่ ก่อนที่จะออกน้ำอสุจินี่ ต้องมีน้ำมาซีออกมาก่อน ในขณะที่สามีเอายกตัวอย่างว่าสามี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 อารมณ์กับภรรยาเนี่ย ต้องมีน้ำมาซีออกมาก่อนพอน้ำมาซีนั้นมันนายิสนี่ ฮะ พอนายิสถามว่าก่อนที่จะรวมรับนอนกับภรรยาต้องล้างออกก่อนไม้น้ำมาซีนี่ที่นายิส ที่ติดอยู่ในอวัยวะเพศของสามี ตรงนี้ไม่ตรงพี่น้อง จริงนั่นแหละว่านายิสเต นาอัมยุฟา อัมมันอุบตุลียาบิฮิบินนิสบะติลินจิมาอี อ่านี่ชาโรอภัยให้ นะบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้การ ทดสอบกับเขานี่ให้มีนามาซีออกมา ในกรณีที่บินนิสบะลินจิโมนะถ้าคิดกับเรื่องการรวมประเวณีรับนอนกับภรรยา ไม่ต้องไปล้างออก นะเพราะจริงๆแล้วเมื่อนายิสนี่พี่น้องนายิสติดตามร่างกายของเราเนี่ย นะวาญิบเราจะต้องล้างออก นะนั่นคือกฎพื้นฐานฮุกุมพื้นฐาน นะ และถ้าเราเจตนาทำให้ร่างกายของเรานายิส เช่นเลือดตั้งอยู่ดีๆพี่น้องนะเลือดเป็ดเลือดไก่ไม่ว่าเราเละเสร็จ อ่าเราไปถึงออนิวไปถึงจุ่มก็ที่เลือดเอามาลูบตามเคสลูบวาดคิ้ววาดนวดวาไปเล่นเอาลูบตรงนั้นตรงนี้ โดยไม่มีเหตุผลใดๆตามหลักชะเราะห์ที่อนุญาต เพราะฉะนั้นการเจตนาทำให้นายิสมาเปื้อนในร่างกาย อ่าที่เอากีวงกีวัวมาที่ท่าแข็งท่าก้าท่าหน้าพี่น้อง ไม่มีเหตุผลใดๆตามหลักชะรอที่อนุญาตนี่การเจตนาทำให้ร่างกายเปื้อเปื้อนกับนายิสถือว่าฮาราม และวาญิบจะต้องล้างออกอย่างรีบด่วน อ่านี่ แต่คนที่สามีภรรยาที่รวมรับนอนนี่พี่น้อง แน่นอนนะเขาไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้นคือถือว่าเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาเกี่ยวกับวัฏจักรของมนุษย์ เมื่อมีอารมณ์พี่น้องแน่นอนก็ต้องมีน้ำมาซีพอมีน้ำมาซีปั๊บ วาญิบจะต้องล้างก่อนไหมก่อนที่จะยิโมไอ้นี่ไม่ตรงนะถือว่ายุฟาเนาะจะโรอภัยให้ เนาะในหนังสือกีตาบ ยานะโนเล่มที่หนึ่งนาที แปดสิบห้า เนาะเลยกับพี่น้องไปเลยเพิ่มเติมได้ในเรื่องสุนัตให้ ล้างอสุจินี่เนาะ นะถึงเหม็นมันสะอาดกับสุนัตให้ล้างเละนะคูรูยัมมินันคีลาฟในหนังสือบายูรีเนาะเล่มที่หนึ่ง นาทีหนึ่งร้อยหนึ่ง เนาะวัลลอฮุอะลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว แปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมัน คุณภาพเหนือราคาต้องเมตตราแปดหนึ่งเท่านั้น